This is ราชดำเนิน
Introducing your referee in charge, Mr. Satra Supasai.
นี่ครับกรรมการสัตราสุภาใสครับ กรรมการฝีมือดีอีกหนึ่งคนครับของสนามมวยเวทีมวยราชดำเนินครับ
And now, introducing first, the challenger,
ไปดูกันที่ผู้ ท้าชิงกันก่อนครับ
fighting out of the blue corner, 39 years of age.
จอมเก๋า วัย 39 ปีครับชนะ
He stands 180 centimeters tall and weighing 159.3 pounds.
121 ครั้งครับ แพ้ 20 แล้วก็เสมอไป 10 ครั้งด้วยกันครับ
He holds a record of
นักชกจากจังหวัดอ่างทองครับ
121 wins,
นี่ครับ
20 losses,
รักการต่อย Muay Thai มากครับ
and 10 draws. He is a former Omnoi Stadium Super Lightweight Champion
อดีตแชมป์ครับซุปเปอร์เวลเตอร์เวทครับของสนามมวยเวทีมวยราชดำเนินแชมป์อ้อมน้อยครับ
and the former Rajadamnern Stadium Super Welterweight World Champion,
แล้วก็สถิติในการต่อย RWS นี่แพ้ครั้งเดียวเท่านั้นครับ ในการต่อย 9 ครั้ง ชนะ 8 แพ้ 1 ครับ
แต่ว่าชนะมา7ไฟรวดนะครับ
representing Ang Thong, Thailand. Let's hear it for Gong
นี่ครับซ้ายอ่างทองครับกงจักรบอเป่าอิน
Ja! And his opponent, the current champion,
ส่วนทางฝั่งแชมเปี้ยน ครับ นี่ต้องบอกว่าโอ้โหประวัติ ยาวนานเหมือนกันครับ
31 years of age. He stands 180 centimeters tall and weighed in 159.9 pounds.
ชนะมา 82แพ้ 20 นักชกวัย31ปีจากจังหวัดอุบลราชธานี
He holds a record of 82 wins,
ขึ้นชื่อในเรื่อง วงในครับเคยชนะแสนชัยมา
20 losses, and 1 draw.
ด้วยนะครับ
He is a former two-division Thailand champion
นี่ครับเคยเป็น อดีตแชมป์
and the former two-division
ประเทศไทย 2รุ่นอดีตแชมป์ลุมพินี2รุ่น
Lumpini Stadium champion
และล่าสุดครับก็คือเจ้าของแชมป์ในรุ่นมิดเดิลเวทของเวทีมวยราชดำเนิน
and the current Rajadamnern Stadium middleweight
ประสบการณ์เนี่ยมากมายเหมือนกันครับ
World Champion, representing Ubon Ratchathani, Thailand.
วันนี้ก็มา ด้วยความมั่นใจครับ
Let's hear it for Petchmorakot.
เพชรมรกตบังมัดคลองตัน
เป็นแชมป์โลกที่ ทำให้พี่แสนชัยเนี่ยหยุดต่อย 5 ยกเลยนะ นี่เพราะว่าไฟที่แพ้เพชรมรกตนี่แหละครับเอาครับเดี๋ยวมาดูกันครับ คู่นี้กำหนดชก 5 ยกครับ ยกแรกครับจะเป็นอย่างไร
มาครับ5ยกนะครับคู่นี้ ดูรูปร่างก็สันทัดทั้งคู่ครับ ถ้าเป็นคนไทยเนี่ยก็คือหุ่นดีตัวใหญ่นะครับ180ขึ้น ยืนทางเดียวกันเลยนะครับซ้าย กงจักรนี่ก็ฝีมือครับนี่ฮะ วันนี้นี่จะมีเซอร์ไพรส์หรือเปล่าครับในวัย39นี่ดู รูปร่างเนื้อตัวเนี่ยยังเปรี้ยอยู่เลยนะครับ
ขยับไปครับ ซ้ายครับเตะไปครับเพชรมรกต ทีอีกทีนึงครับ กงจักรง้างจะต่อยครับเตะซ้ายไปก่อนครับ เดินสวนมาครับ เพชรมรกตแต่ดูแล้วไม่ประมาทด้วยกันทั้งคู่ครับเตะขวาอีกทีครับดักไว้ครับ ขยับง้างจะต่อยเตะซ้ายครับ เชื่อว่าไม่ง่ายทั้งคู่แน่นอนครับเพราะว่าหลังๆเนี่ยเจอแต่ต่างชาติกันมาอย่างเดียวครับซ้ายเบิ้ลไป2แข้งครับ
โอ้จังหวะวางแข้งเนี่ยถือว่าหนักแรงทั้งคู่ครับในรุ่นใหญ่ กงจักรมีเตะล่างนะครับมีหมัดครับพยายามจะต่อย วันนี้นี่จะสวมวิญญาณเสือเฒ่าครับกระชากแชมป์ได้หรือไม่ครับ ดูแล้วนี่ก็น่าจะเป็นเกมยาวหนังชีวิตได้เหมือนกันนะครับคู่นี้เอาครับแข้งซ้ายแล้วแม่นี่ครับ โอ้กงจักร คืนด้วยซ้ายเลยครับ โอ้นี่ถ้าเป็นแชมป์ในวัย39เนี่ยต้องบอกว่ายิ่งกว่าเหลือเชื่อครับอ้าวครับอุ้ยแม่เกือบ โอ้เกือบโดนลูกตามน้ำครับนิดเดียวครับแม่ โอ้ถ้าโดนนี่แพ้ฟาวแน่นอนครับ
โอ้นี่ครับแม่แต่ช็อตแกก็รู้ตัวนะ ก็ถือว่าก้มไปขอโทษครับรุ่นน้องก่อนเลยครับก็รู้ว่าตัวเองทำผิดครับ ไม่เป็นไรครับ ขอโทษขอโพยกันแล้วลุยกันต่อครับ แต่วันนี้เตะหมุนเลยครับ ต้องมองนาฬิกาเลยครับว่านาฬิกาอยู่มุมไหนครับเพชรมรกตครับ บางทีอาจจะเป็นการกำหนดทิศทางในการเดินของตัวเองก็ได้ครับ แข้งขวาไปครับ เดินต่อครับ ซ้ายไปทีเกี่ยวแล้วแม่จะคืนไม่ได้ครับกงจักร ขยับถีบไปก่อนครับขวาไปซ้ายขึ้นมา
เอาครับแม่พยายามจะเน้น อาวุธมากขึ้นครับเพชรมรกต กงจักรนี่ก็ถือว่าเป็นนักชกที่มีโชคชะตาในการที่ชิงแชมป์ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยพลาดนะครับ หลังๆสุดนี่ก็โอ้โหนับไปก็เกือบ10 ปีครับกับแชมป์มวยรอบไทยลีกอ้าวครับแม่โดนหมัดโอ้ยมีเสียหลักไปครับ โอ้ใจหายแวบเลยครับแม่ถ้าโดนนับนี่ ต้องบอกว่างานงอกแน่นอนครับทางด้านเพชรมรกต ครับแข้งซ้ายกงจักรพยายามคืนครับแต่ว่าแรงเหวี่ยงไม่ได้ครับเอาครับแม่มี เขี่ยล้มไปเหมือนกัน
เอาครับ กรรมการเตือนครับว่าลูกเขี่ยนี่ใช้ไม่ได้ครับ เดินเข้าไปครับ ซ้ายครับแล้วก็หมดยกแรกครับ
นี่ครับกงจักรก็ ยกแรกเนี่ยถือว่าไม่ได้เร่งนะครับส่วนเพชรมรกตเนี่ยมาเดินเครื่องท้ายยกครับ ระบบหายใจเนี่ยถือว่ายังโอเคอยู่นะครับ
ดูครับภาพช้าครับจังหวะเตะซ้ายครับ ซ้ายคืนมาครับแล้วก็หวดซ้ายนี่แหละครับ ซ้ายมาเกี่ยวแล้วก็นี่ครับช็อตที่เขาต้องขอโทษกันก่อนครับ ดูครับซ้ายมาเกี่ยว ต่อยซ้าย หวดเลยครับ เตะมาครับยกเททิ้งครับแล้วก็ช้อนครับไปเกือบไปเลยครับดอกนี้ คุยกันต่อครับอาร์วิทราชดำเนินซีรีส์ครับในคู่ป้องกันแชมป์ครับ รุ่นมิดเดิลเวทครับ160 ปอนด์ครับ เป็นการเจอกันดาร์บี้แมตช์ครับ ไทยกับไทยเจอกันครับ เพชรมรกตครับเจ้าของแชมป์ครับป้องกันแชมป์เจอกับกงจักรครับ ยกแรกผ่านไปครับเดี๋ยวเราไปเช็คคะแนนยกแรกกันนิดนึงครับว่า ออกมาแบบไหนครับเตะซ้ายต่อยซ้ายครับนี่ครับคะแนนเป็นเพชรมรกตครับออกนำไปก่อนครับ10-9ทั้ง3เสียง
ครับยกนี้นี่เชื่อว่าเข้มข้นขึ้นแน่ครับ ยกแรกเนี่ยถือว่าศึกษาอ่านเชิงไปแล้วครับ นี่คืออาวุธที่เข้าเป้าในแต่ละจุดจากไฟท์กรีกนะครับแม่ดูจำนวน ศีรษะครับเป็นเพชรมรกตเนี่ยที่ทำได้ดีกว่าแล้วก็แข้ง ลำตัวด้วยนะครับเอาครับยกนี้กงจักรก็ต้องเปิดเกมขึ้นแล้วล่ะครับ ขณะที่เพชรมรกตเองก็แม่จะเชื่องช้าแบบเดิมไม่ได้ครับ คะแนนเนี่ยออกมาแล้วนะครับ10-9เป็นของทางฝั่งแชมเปี้ยนก่อนครับ กงจักรมาครับ เพชรมรกตก็พยายามเสริมด้วยศอกก้าวแทงไปครับวงในรวบแล้วแม่กงจักรเด้งตีจับมาครับลูดมาเสียบ แม่ความเก๋าครับดูครับเรียกว่าลูกแก้ลูกกันเนี่ยรู้หมดครับอยู่ที่ร่างกาย
อยู่เฉยไม่ได้ครับซ้ายมาครับ ขามแล้วโอ้โหต่อยซ้ายครับกงจักรครับโดนเข่าของเพชรมรกตกระชากมาเลยครับดอกนี้ครับ นี่ครับเหลี่ยมยังมีครับ ต้องมองหน้าหน่อยครับแม่น้องครับพี่ยังไว้ลายอยู่ครับตีเข่าครับ คล้องวงในตีอีกทีครับเสียบคืนมา เดินยับยับยับแล้วยังไงดีครับ พยายามล็อกคอไว้ตีครับ กดมาแล้วตีคืน
โอ้ประมาทเสือเฒ่าไม่ได้แล้วนะครับแบบนี้เพชรมรกต โอ้มีอะไรก็ต้องรีบงัดออกมาสู้แล้วครับ ดูยกนี้นี่กงจักรก็พยายามจะงัด ลูกประสบการณ์เข้ามาช่วยเต็มที่ครับเอาแข้งซ้ายแล้วเท ครับ มาแล้วครับโดนเตือนไหมฮะไม่ครับแม่ กรรมการบอกว่าไม่ได้เป็นลูกปัดขานะครับ เดินต่อเลยครับเพชรมรกต มีลูกก้าวแทงครับเสียบขวา วงในยื้อกันครับจับ control ข้างบนเสียบคืนไปครับตีเข่าครับเหน็บ วงในเอาแล้วครับแหมเบียดกันไปแบบนี้นี่สภาพร่างกายในวัย39นี่ จะมีปัญหาหรือเปล่าครับกงจักร
ไปครับ ทีไปก่อน ไปตัดล่างเจอเข่าของเพชรมรกตสวนขึ้นไปครับ พยายามกดแขนล็อกคอครับเด้งตีไปก่อนครับใช้ลูกขยันครับกงจักร
โอ้ก็พยายามจะ เล่นวงในครับชวนใช้แรงครับเพชรมรกตโอ้ยเสียบซ้ายครับกงจักรเด้งตีไป โอ้มีเข่าคืนครับโอ้ยมุมนี้นี่แหมมองไม่ชัดเท่าไหร่นะครับใครตีครับแหมกรรมการแยกครับใกล้เชือก
ลากมาก่อนครับ ค่อยๆเดินเข้าไปครับ หมัดกระแทกมาตีครับวงในเสียบคืน พยายามดันเข้าเชือกครับเจอลูกนี่ครับนวลเนียลูกตีครับ ของกงจักรครับโอ้โหแกตีได้ทุกท่าเลยครับกงจักร
ก็ใช้แรงเยอะเลยนะครับยกนี้ก็อยากจะตีเสมอให้ได้ครับมีหมัดด้วยครับแม่คืนด้วยศอก เพชรมรกตปล่อยการ์ดครับแม่แล้วดันแทงขวาไป หมดยก2นะครับ เนี่ยต้องรีบสูดออกซิเจนเข้าปอดให้เต็มที่ครับกงจักร โอ้เพชรมรกตนี่ก็ใช้แรงเยอะครับวงในครับแหมมวยตัวใหญ่ๆแบบนี้ด้วยครับแล้ว เรียกว่าขย่มวงในกันนะครับ เรี่ยวแรงเนี่ยต้องดีจริง
ดูไฮไลท์หน่อยครับหมัดซ้ายครับกงจักร ตีเข่าครับเพชรมรกตเจอกระชากมาครับดอกนี้ ต่อยซ้ายอีกทีครับ ตีเข่าคืนมาตีคืนไปครับ หมัดไม่โดนแต่เจอศอกของเพชรมรกตเข้าไปครับ เข่าครับ หมัดซ้ายครับ ไปปลายคางครับ แล้วก็นี่ครับก้าวไปแทงเลยครับ
กลับมาตามมาต่อนะครับในยกที่3ครับคู่ป้องกันแชมป์รุ่นมิดเดิลเวทของเวทีมวยราชดำเนินนะครับ เกมนี้ก็มาแบบคู่คี่เลยครับ กงจักรก็มีเน้นวงในสู้กับเพชรมรกตนะครับที่มีลูกก้าวแทงขวา เดี๋ยวดูยกนี้นะครับรวมไปถึง คะแนนด้วยครับ ว่าจะออกแบบไหนนะครับ เข้าสู่ยก3แล้วครับ
เอาครับลุยต่อครับ เดี๋ยวไปดูคะแนนยกที่ผ่านมาครับนี่ก็เป็นกงจักรครับชนะในเสียงข้างมากครับ2เสียงครับมีเท่ากับตอนนี้เสมอกัน2เสียงครับแล้วก็เพชรมรกตออกนำ2แต้ม1เสียงครับเอาครับเสียงส่วนใหญ่เสมอกันครับ เรามีดูไฟกี้ครับอาวุธแยกตามประเภทที่ออกครับนี่ครับหมัด ของเพชรมรกตดูดีครับแต่ลูกเตะของทางด้านกงจักรครับ เอาครับเข่านี่เสมอกันเลยครับลุยต่อครับ ตีเข่ามาครับเร่งเครื่องเลยครับเพชรมรกตครับซ้ายคืนในบ้างครับกงจักรเจอเข่าครับเอายังไงครับหายใจทันไหมครับต่อยมาศอกคืน ต่อยมาครับ รวบไปครับ โอ้นี่ครับมีเท่าไหร่ก็ต้องใส่สุดครับกงจักร
ถือว่าทำได้ดีเลยนะครับยกที่แล้วนี่ได้แต้มสำคัญมาครับ เสียงข้างมากในเสมอกันนะครับ2เสียง เรียกว่าเป็นกำลังใจให้กงจักรเยอะเลยครับ แต่ว่าเกมเนี่ยยังอีกยาวไกลนะครับ3ยกก็ต้องมีเร่งมีผ่อนครับ แต่ว่ากงจักรเองก็เห็นคะแนนแบบนี้เนี่ยยกนี้ก็ยังมีโอกาสที่แพ้ได้อุ้ยแม่แต่ว่า ไปเปิดโอกาสให้เพชรมรกตเดินเข้าหานี่ก็อันตรายนะครับ โอ้จังหวะต่อยหมัดแล้วตามด้วยเข่า โอ้เดี๋ยวยุบนะครับถ้าโดนเยอะๆนี่ ร่างกายเนี่ยไม่เหมือนเด็กๆโอ้ยโดนศอกอีกครับแม่ กงจักรแม่ช้าลงครับเพชรมรกตตอนนี้ เหมือนจะเห็นอะไรบางอย่างครับโอ้กงจักรในแตกไปแล้วครับ
โอ้เอาครับแม่จะปิดเกมเลยไหมครับเพชรมรกตครับจะสับศอกครับ กงจักรตอนนี้เลือดครับเลือดไหลมาครับ ห่างคิ้วขวาครับพยายามต่อยเจอศอกอีกแล้วครับดักเข้าไป รวบไว้ครับกอดมาโอ้โหนี่ครับ ช็อตเมื่อสักครู่ครับเป็นช็อตที่ทำให้กงจักรเนี่ย ดูซึมลงไปเลยครับ เอาครับยับยับ ตอนนี้ต่อยครับยับอีกทีหนึ่งอาจจะต่อยมาไม่โดนครับ แกก็ยังสู้เจอเข่าเข้าไปครับกระชากมา ของมาบิดมาครับโอ้โห
พอเห็นคะแนนตีเสมอได้เนี่ยเหมือนกงจักรจะหลุดสมาธิไปหน่อยนะครับ โอ้โหนี่ครับโดนศอก คือเหมือนจะเข้าไปต่อยหมัดครับ เพชรมรกตเนี่ยฟันแบบเฉือนๆครับแตกเลยครับเอา เลือดนี่ก็ค่อนข้างจะไหลเยอะด้วยครับโอ้ย แล้วดูจะ ช้าลงไปนิดนึงครับ ตอนนี้เพชรมรกตโอ้เลือกแล้วครับ แย็บไว้แล้วกอดเลยครับโอ้โหเลือดนี่ไหลเยอะครับ
นี่ครับเอาครับ รวบไว้สับศอกตั้งไว้ต่อยครับหลุดครับ ตอนนี้กงจักรดู อ่อนเนื้ออ่อนนมลงไปเยอะเลยครับเพราะว่าจังหวะที่แตกก็ดูครับแม่เพชรมรกตแกพอมาเร่งนี่ก็ทำให้บี้เอากงจักรนี่หยุดไปได้เหมือนกันครับโดนศอกอีกแล้วครับ ยังสู้อยู่ครับเกาะใน กงจักรดันเข้าเชือกตีครับยัดไป
โอ้โหนี่ครับ ยกนี้นี่ แตกครับทางด้านกงจักรดูฮะเหมือนจะเสียดายครับเพราะว่าคะแนนเนี่ย ตามตีเสมอได้แล้วครับ แต่ว่ายังมีอีก2ยกด้วยกันนะครับ อย่าเพิ่งท้อถอยครับเสือเฒ่าอย่างกงจักร
ดูครับจังหวะนี่ครับเหยียบไปเตะซ้ายครับเพชรมรกต ขาวงในเตะซ้ายขึ้นมาครับกงจักร เจอศอกนี่แหละครับแล้วก็กระโดดชาร์จเข้าไปครับหมัดซ้ายตีเข่าครับ ศอกนี่แหละครับแตกครับช็อตเมื่อสักครู่นี่นะครับที่แตกครับ โอ้ยนี่ครับศอกเข้ากาดครับ ก็มีมึนไปเหมือนกันครับ โผล่เข้าไปครับนี่ครับ กระโดดเยอะแล้วก็ช็อตนี้ครับแตกเห็นเลยครับ กลับมาลุ้นกันต่อครับRWS Rajadamnern World Series ครับ3ยกผ่านครับ เข้าโค้งยก4ครับ ยกที่ผ่านมานี่เป็นทีที่เพชรมรกตเร่งคืนบ้างครับ แล้วก็เห็นเลยครับว่ากงจักรโดนแล้วก็ มียุบมีแผ่วครับ เอาครับสับมือครับลุยต่อ ก่อนหน้านี้นี่เสมอกัน2เสียงครับ ยกนี้นี่10-9ทั้ง3เสียงครับเป็นเพชรมรกตครับ ก็ออกนำอีกครั้งครับ1คะแนน2เสียงแล้วก็3คะแนน1เสียงครับ
เอาจริงเกมเนี่ยก็ยังไม่ได้ห่างนะครับในส่วนของ คะแนนนะครับนี่คือจำนวนอาวุธที่เข้าเป้าบริเวณศีรษะนะครับโอ้โห30-5เลยครับยกที่แล้วเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นหมัดหรือศอกเนี่ยก็จะถูกคำนวณนับเข้าไปนะครับ เพชรมรกตถือว่าทำได้โดดเด่น จริงๆกงจักรก็ยังยูเทิร์นได้นะครับถ้ายกนี้เนี่ยคือเร่งขึ้นมาแล้วสามารถที่จะ เอาแต้มสำคัญตรงนี้ได้ครับ ยังมีโอกาสยูเทิร์นอยู่ครับแม่วงในตีกันไปพัวพันกันอยู่
คือต้องไม่ต้องคิดมากครับยกนี้ชนะได้เนี่ย เสียงส่วนใหญ่ก็ยังเสมอกันอยู่2เสียงครับฉะนั้นแล้วก็ไปวัดกันที่ยกสุดท้ายครับ ยกนี้อย่าเพิ่งท้อครับ ตีครับตีครับตีครับทางด้านกงจักรครับ เอาครับแล้วก็เลือดนี่ ที่ทีมงานคัดเลือดนี่ก็ ดีเยี่ยมเหมือนกันครับเลือดไม่มีไหลออกมาเลยครับโดนเข่าเพชรมรกตครับ ตีเข้าไปครับกงจักร พยายามที่จะ เร่งครับ ทางด้านกงจักร
กงจักรนี่ก็เข้าสู่ในช่วงของยกที่4เนี่ยเชื่อว่าไม่เคยเห็นยก4นานแล้วนะครับ ว่าปกติก็ปักหลักชกมวย3ยกตลอดโดยเฉพาะใน RWS นี่ก็โอ้โหถือว่า ต่อยมาตั้ง9ไฟครับ เดี๋ยวดูว่าจะมีปัญหาหรือไม่ครับแต่ว่าดูเร่งขึ้นมาอุ้ยโดนศอกอีกแล้วครับแม่เพชรมรกตฟันเข้าไปอ้าวกงจักรฟันคืน เอาครับยังมีโต้ตลอดนะครับยกนี้แม่โดนเข่ากระทุ้งเข้าไป ตีครับ โอ้ยกนี้นี่เหมือนจะเร่งขึ้นมาได้นิดนึงครับกงจักร
เอาครับก็พยายามฮึดแหละครับแต่ดูเกมของเพชรมรกตก็ไม่ แทบจะไม่เปิดโอกาสให้กับทางด้านกงจักรเหมือนกันครับ แต่น่าจะรู้ฤทธิ์แล้วครับว่ายก2พอไปปล่อยแล้วก็ โดนครับอาจจะยุ่งได้ครับอีกทางกลับกันเนี่ยถ้าเพชรมรกตชนะในยกนี้ได้เก็บคะแนนยกนี้ได้เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะการันตีได้เลยครับ
ยกสุดท้ายก็แทบจะ ประคองตัวได้นะครับอยู่ที่เกมยกนี้นะครับโอ้โห พยายามจะกดจะลัดเอาไว้ครับ โอ้ยกนี้นี่เวลาผ่านไปไวมากครับเดินเข้ามาโอ้ยโดนแทงอีกครับ กงจักรติดตัวแม่ถึงไหมครับโดนแย็บโอ้ยแล้วแย็บแล้วฟันนะครับดูครับโดนสอยแล้วครับกงจักร
โอ้นี่ครับ เดินก็ไปรับศอกของเพชรมรกตครับ2 อันซ้อนครับ ทนอยู่ครับเดินต่อครับ โอ้เดี๋ยวเจอล็อกแล้วพยายามตีครับ เจอล็อกคอนี่ชักจะดิ้นไม่หลุดครับกงจักรครับ ต่อยครับสับศอกคืนครับเพชรมรกต ซ้ายไปครับเกี่ยว แล้วก็ ดูครับพละกำลังตอนนี้มันก็ น้ำมันมันก็เกลี้ยงถังเหมือนกันครับไปต่อครับเตะซ้ายหมดยกที่4
ยังมีซ้ายสวยๆก่อนจากนะครับกงจักรในยกที่4ถือว่าขับเคี่ยวกันมาดูเดือดเลยครับ กงจักรก็ดูดีขึ้นจากยก3นะครับแต่ว่าจะดีพอถึง ได้แต้มตรงนี้หรือไม่ครับเพราะเพชรมรกตเองก็ยังคงรักษามาตรฐานได้ดีครับ มีหมัดมีศอกวงในก็ ก้าวแทงดันแทงครับ
ดูครับนี่ครับเด้งตีครับ กงจักรพยายามมาเร่งแหละครับ สับศอกนี่ครับเดินมารับศอกอีกทีหนึ่งครับ จากเพชรมรกตครับ ต่อยหลุดปุ๊บสับทันทีครับ ก็รออยู่แล้วแหละครับ ตีเข่าไว้ครับ ยับไปอีกทีหนึ่งครับ แล้วก็สับครับโอ้โหนี่ครับ โดนเยอะนะครับ
กลับมาตามกันต่อนะครับ ผ่านพ้นไป4ยกครับกับการป้องกันแชมป์ของเพชรมรกตนะครับครั้งที่3เป็นผู้ท้าชิงชาวไทยคนแรกด้วยนะครับที่ได้เจอ เดินทางมาถึงยก5แล้วครับยกสุดท้าย
ครับลุยกันต่อครับ ยกสุดท้ายครับ คะแนนยกที่แล้วเนี่ย10-9ทั้ง3เสียงครับ บวกหมัดเลยครับก็ตอนนี้เนี่ย40 36แล้วก็39 37 2เสียงครับ เท่ากับเพชรมรกตถ้าไม่โดนนับในยกนี้นี่ ถึงโดนนับ1นับนี่ก็แชมป์ยังคงอยู่ครับ
ใช่ครับก็จะเป็นการเสมอด้วยเสียงข้างมากนะครับ อยู่ที่กงจักรครับนี่ก็ถือว่าสู้ด้วยสมศักดิ์ศรีแล้วล่ะครับ เอาครับยกนี้ไล่ทุบเลยครับต่อยหมัดต่อยหมัดครับแม่กงจักรนี่ก็หลังๆก็มีต่อยมวยสากลบ่อยอยู่นะครับ มีรับจ็อบชกมวยสากลด้วยครับไปออสเตรเลียก็มีแอฟริกาก็ไปครับ ลุยต่อครับเอาครับต่อยหมัดอัปเปอร์คัต ยกนี้นี่สวมวิญญาณมวยสากลแล้วครับเด้งตีไปครับเพชรมรกตพยายามจะทำคลื่นลมให้สงบนิ่งครับ
เอาครับคนหนึ่งก็พยายามที่จะ พยายามไปถึงที่สุดครับส่วนอีกคนหนึ่งก็ ไม่อยากจะ ให้มันเกิดข้อผิดพลาดครับ นี่ครับพยายามรวบไปครับ ยับยับยับหมัดง้างมาศอกคืนอีกแล้วครับต่อยลำตัวครับ วงในตอนนี้นี่ไม่เอาแล้วครับเน้นหมัดอย่างเดียวครับกงจักรครับ
เดินเข้าไปเดินเต็มเท้าแล้วนะครับ โอ้แต่ว่าวงในนี่ครับลูกเก่งของเพชรมรกตเลยครับตั้งแต่ สมัยเป็นดาวรุ่งขึ้นมาครับลูกแบบนี้ ครับกดซ้ายอัปเปอร์คัตขวา เนี่ยพยายามกัดฟันต่อยแล้วนะครับ โอ้เรียกได้ว่าเรี่ยวแรงเนี่ยตะแคงถังแล้วครับกงจักร โอ้แต่ก็สู้ด้วยใจครับสู้ด้วยจิตวิญญาณนักสู้จริงๆครับ นี่ครับโอ้ยดูโดนศอกครับเนี่ยโดนศอกก็ยังตั้งหน้าตั้งตาสู้นะครับอย่าลืมว่าเงินแสนนี่อาจจะได้ก็ได้นะครับกงจักรเพราะว่าสู้มากๆเลย
เอาครับโอ้ดักเข่าไปครับของเพชรมรกตครับ ก็พยายามที่จะหยุดเกมเดินเกมบุกของกงจักรแหละครับ บนเวทีมวยเนี่ยวิธีที่จะบอกคู่ต่อสู้ให้ดีที่สุดก็คือแบบนี้แหละครับ เอาอาวุธใส่คู่ต่อสู้ครับ ให้คู่ต่อสู้หยุดไปเองครับ ฉันจะมาตะโกนบอกว่าพอแล้วพอแล้วนี่ก็บางคนก็ไม่เชื่อกันนะ นี่ครับ ส่วนกงจักรเนี่ยโอ้โหสู้ดีจริงครับ คือด้วยวัยนะเราต้องมองว่าด้วยวัย39 ปีแล้วครับ สู้ได้ขนาดนี้นี่ก็ถือว่าสุดยอดแล้วครับ
ครับก็ช่วงโค้งสุดท้ายของการแข่งขันแล้วนะครับ นี่ครับเพชรมรกตก็ได้แต้มสำคัญในยก4ไปยกนี้นี่ก็ เรียกว่ากอดเก็บอาวุธแล้วครับไม่เปิดโอกาสให้กงจักรได้ลุ้นได้เสียวครับ โอ้แต่ว่าที่สำคัญเนี่ยคือนี่ฮะความใจสู้จิตวิญญาณความเป็นนักมวยครับดูครับเอาครับไล่ทุบต่อทุบเข้าไป ดูครับแล้วก็หมดยกสุดท้ายครับโอ้ นานๆจะเห็นเพชรมรกตเนี่ยก้มกราบใครก่อนนะครับเพราะว่านี่คือนักชกที่อาวุโสกว่าเขาครับ
ก็นี่แหละครับพอจบเกมทุกอย่างก็คือมิตรภาพครับโอ้แล้วก็น้ำใจครับชูมือเลยครับ เต็มที่แล้วครับกงจักรครับส่วนคนนี้นี่ก็เต็มที่เหมือนกันครับเพชรมรกตครับ เดี๋ยวเรามาดูครับ จังหวะหมัดซ้ายครับ ตีเข่าสวนขึ้นไปครับเจอกระชากครับ หมัดมาศอกคืนครับหมัดซ้ายครับเข่าก็อีกทีหนึ่งครับ ดึงแล้วก็ซ้ายครับศอกเข้าไปครับ พยายามต่อยต่อยครับ ศอกมาศอกคืนครับฮุกขวา แล้วก็นี่ครับศอกงัดคืนไปครับเกือบไปเลยครับช็อตนี้ครับ ศอกอีกทีครับ นี่ครับช็อตที่แตกครับ ตาลอยเลยครับ กดลงมาตีครับ ศอกซ้ายครับ แล้วก็คัดขึ้นไปแต่ติดการ์ดครับโอ้โหนี่ครับยังมีครับยังมีครับ
Ladies and gentlemen, for Rajadamnern Stadium World Championship, we would like to introduce the Managing Director of Rajadamnern Stadium, Mr.
เดี๋ยวมาดูการ ประกาศ คะแนนอย่างเป็นทางการครับ กับการชก ในการป้องกันแชมป์ มิดเดิลเวทของเวทีราชดำเนินครับ
Jit Chiosakul.
ก็มีในสนามครับท่านในสนามของเราครับคุณจิตเชี่ยวสกุลครับ
And introducing the Chief Marketing
ขึ้นมา มอบ เข็มขัดครับกับคุณ
Officer, Mr. Saran Ladawan.
สรันรดาวันนะครับประธานบริหารฝ่ายการตลาดนะครับบริษัท
And now,
Global Sport Ventures จำกัด
after 5 rounds of Muay Thai action,
ครับครบ
go to the judges' scorecard.
5 ยกนะครับ
All three judges scored this bout 49
49
to 46.
ต่อ 46 นะครับคะแนนแรก
Declaring your winner by way of unanimous
ออกเป็นคะแนนเอกฉันท์เลยนะครับทั้ง
decision.
3 เสียง 49 ต่อ 46 นะครับ ชูมือเลยครับไปที่
And still
มุมแดงครับป้องกันแชมป์ครั้งที่3ได้สำเร็จนะครับ
Middleweight World Champion
ทางด้านเพชรมรกตบังมัดคลองตันครับคาดเข็มขัดเลยครับนี่ครับ เดี๋ยวดูว่าโอกาสต่อไปเนี่ยจะป้องกันครั้งที่4หรือว่าจะลดรุ่นไปซุปเปอร์ไฟท์กับดาเนียลนะฮะ
Morakot has received a winner's bonus of 150,000 baht.
ก็ได้รางวัลพิเศษไปครับอีก 150,000 บาทครับกับการชนะคะแนน นี่ครับก็รับเงินไฟนี้ฮะ
เงินแสน So great.
จริงก็พิสูจน์ แล้วล่ะครับว่า
And for that reason, for that heart, for that grit and spirit,
สามารถที่จะชกในระดับสูงได้นะครับทางด้าน
you,
กงจักร
Kongjak, have won the Fighter Spirit Award. Congratulations, Kongjak.
ก็สำหรับกงจักรก็ได้รางวัลพิเศษด้วยนะครับ 100,000 บาทครับในรางวัลของ Fighter Spirit Award ครับ รับเงินแสนกลับบ้านไปครับแม้ว่าจะไม่ได้แชมป์